สระผมกูก็เลยสิบ่ได้มาเฮ็ดดี
อืม
ว่าสิมานั่งแบบสบายใจว่าติ
แล้วสิใจหุ่มๆมา จักว่าอิหยัง มาฮอดก็ เราสิเลี้ยวเข้าหม้องจอดรถรับฝากรถแล้วเบิ่งนั่นเฮ็ดรับจ้างคนอย่างดีบ่มารับฮอดรถยืนท่าเอาแต่เงินจากเราสิเลี้ยวตำอิหยัง รถทางหลังก็มาเป็นปุ้มเป็นโงนบัดทีนี้แทนที่สิมากวักมาอันนั้น มาก็จาดเอาซะตั่วโค้งไปพู้นเทิงสง บ่แม่นตำต้นไม้พู้นติพ่อใหญ่นั่งอยู่หั้น นั่งอยู่ห่มหั้นเสริมไทยเก่าสารคาม ศูนย์
ฮ้องขึ้นบักแรงเลยติ
อือ ร้องขึ้นบักแรง ที่แรกเลี้ยวเข้ามาก็ ร้องเปิดกระจกลงมาร้องก็รับรถบ่จ้าว่า ก็เลี้ยวมาเบิ่งซื่อซื่อหั้นบ่ย่างมา <coughs> ก็วืดขึ้นไปสุยปิด เห็นแต่ซี้ว่าเข้าหั้นเข้าหั้นว่าซั้น อั่น ธเนศถามอิหยังบุก็เลยทำท่าร้อง ยังมาถามกูแฮ่งอารมณ์บ่ดีอยู่นี่ ศูนย์ จักอิหยัง อยากได้แต่เงินแล้วเบิ่งรถบ่รับบ่ควักรถเราจั่งซี้เราจอดจั่งใด คันบักใหญ่บักตี
บ่บริการเรา
อือ
บัดนั้นเพิ่นติดป้ายว่าบริการรับฝากรถว่าติ
อืม มื้อคืนคือกัน เห็นบ่ ว่ามา เอ่อ รักษาอำนวยความสะดวกพะนะ <laughs> อืม
ค่าฝากรถจักบาทเกาะ
ค่าฝากรถยี่สิบบาท
อืม ยืนซื่อลืออยู่ท่าเอาแต่เงิน
อืม
บ่มาบริการเลย
บ่ กรุงเทพชั่วโมงละร้อยก็จ่ายเดะเขาเฮ็ดดี
อืม
อันนี้อิหยัง
อุตส่าห์ว่า
เสียดายซาวบาท
มาสิมาสระผมแบบสบายใจเฮ็ดทรงผม
อืม แต่ว่าร้านเพิ่นน่ะเฮ็ดดีอีหลี มายากปานใดก็ได้บูเข้ามา
<laughs> ร้านตัดผมเนี่ย
อืม
ตัดประจำติ
ตัดประจำ
ร้านหยัง
ชื่อร้านอิหยังบุ
<laughs> เอ้า คือว่าตัดประจำคือบ่รู้จักชื่อร้าน
ภาษาอังกฤษอ่านบ่ออก
ภาษาไทย
<laughs> ติ
เออ
มาดู๋อยู่บ่ค่อยได้อ่านชื่อร้านมาฟรีเนาะหัวหน้าจ่ายให้ <laughs> ร้านอะไรก่อค่ะร้านคุณกีนะคะ
ร้านคุณเก๋ คุณเก๋
อยู่ตรงเสริมไทย
เสริมไทยเก่า
เสริมไทยเก่า
เข้ามาเห็นเลยซ้ายมือ
เข้ามาเห็นเลย
โอ้ ขวามือ
เข้ามาเห็นเลยอยู่ตรงเสริมไทยเก่าเยื้องเยื้องกับหม้องรับฝากรถนี่ล่ะค่ะ
<laughs> หม้องที่เป็นประเด็นอยู่เดี๋ยวนี้
<laughs> หม้องที่เป็นประเด็นอยู่เดี๋ยวนี้ล่ะ เพิ่นก็บ่ได้ว่าหยังดอกว่าเจ้าของหั้นสูนซื่อซื่อ <laughs> สูนว่าบ่มารับรถ คันเพิ่นเถียงก็สิสูนไปคักกว่านั้นอยู่นี่เพิ่นบ่เถียง
บ่เถียงแล้วเพิ่นเห็นผู้ใหญ่เนาะ
<laughs> บ่แม่นขูดสีรถเราแล้วบ่ จะว่าอ้อมคันโล่งโค้งอยู่ติ ซุมอั่นยู้ของออกมาจากอั่น อั่น ซุมพนักงานอั่น พนักงานโลตัสน่ะแหมกำลังส่งของจนว่างวกมาเบิดซุคนแหมกำลังอั่น กำลังเอาแพ็กของเข้าอั่นโกดังเขา
เฮ็ดหยังก็บ่ถูกเลยติบัดนี้มื้อนี้
อิหยังก็บ่ถูกเสียเซลส์เลยสิบ่ถูกเลข
เสียเซลส์เลย คัน <laughs> คันตื่นคันตื่นขึ้นมาอารมณ์ดีนี่ดีหมดมื้อติ
ดีเบิดมื้อ
อืม
คัน เป็นอารมณ์เสียแหน่เฮ็ดหยังก็เป็นบ่ถูกโลด มันตัวกว้างกันมาแต่เมื่อคืนนี้ซะได้บุ